โอ้โหพี่น้องมาดูที่ว่าเขาปลูกหอมแดงนะ ในกล่องลังโฟมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอ๊ะมันจะได้กินไหม นะ หลายคนจะบ่นว่าอืม ไม่มีพื้นที่นะรอซื้อกินอย่างเดียว แต่บางทีซื้อมาแล้วมันเหลือ ลองทำแบบนี้ดู ปลูกใส่ลังโฟมดูจะได้กินไหม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพา เลาะนะจิบกาแฟเลาะชมสวนนะ อันนี้สวนพิวินิต มาดูว่า เขาปลูกหอมนะ หอมแดงนะ เนี่ย เหลือจากในครัวแบบเขาเอามาทิ้งหรืออะไรเงี้ย ก็ ใส่ๆเอามาปลูกนะแยกมาปลูก ใส่ กระถางแบบนี้ เป็นกล่องลังโฟมฮะนะ ที่มันบอกว่าดูแล้ว ไร้ประโยชน์นะไม่ได้ใช้อะไรก็เนี่ย เอามาจัดการใส่ดินปลูกหอมแดงเลย เอ๊ะ แล้วมันจะได้หัวได้กินเหรอ ได้ฮะเนี่ย เห็นไหมฮะหัวแต่ละหัวเนี่ยโอ้โห เนี่ยหัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย เนี่ย แค่นี้ก็สามารถที่จะ เอาไว้กินได้ทั้งปีเลยนะ นี่ฮะ ต้นหอมก็สามารถที่จะเอาไป ใส่แกงจืดนะไป ทอดใส่ไข่ไป ประกอบอาหารได้นะ ไม่ใช่แค่ลังเดียวฮะเนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กพาไปดูว่าเขาปลูกใส่ลังยังไง นู่นฮะปลูกใส่กระถางก็มี นี่ปลูกพริกใส่กระถางปลูก อันนี้ใส่กระถาง โหระพา มาดูว่าหัวมันใหญ่ ไม่ใช่หัวเล็กนะฮะนี่ นี่หัวใหญ่เลยนี่ นี่ฮะ เนี่ยปลูกใส่กระถางธรรมดาเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้มันล้มแล้วเพราะมันแก่แล้วนะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ปลูกหลายๆกระถางก็ได้กินเหมือนกันนะ กระเทียม เราก็ปลูกได้นะหอมเราก็ปลูกได้ นะ พวก ตะไคร้นะปลูกใส่กระถางมันก็ได้เหมือนกันนะใครบอกไม่มีพื้นที่เนี่ย แต่ว่าสำคัญคือ อย่างน้อยคือเราต้องมี แสงแดดให้เขานะ พวกนี้เต็มวันแต่อย่างน้อยมีสักครึ่งวันก็ยังดี นะ เช้าครึ่งวันเนี่ย ถือว่าโอเคแล้ว หลังบ้านใส่ ทำเป็นใส่กระถางปลูกหลังบ้านก็ได้ฮะเนี่ย นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ บางอย่างรอซื้ออย่างเดียวนะ รอซื้อหอมจากหอมแดงจากศรีสะเกษเนี่ย เมื่อไหร่จะมาขาย หรือว่าไปซื้อตามท้องตลาดนี่ก็ ราคาก็ขึ้นตามฤดูกาล ซื้อมา เอาไว้เยอะ มันก็ขึ้นรา เห็นไหม มัน เราก็ต้องเสียเงินซื้อซ้ำซ้อนอีก แต่อย่างนี้ของเราเนี่ย ปลูกไว้เองที่บ้านดูแลเองที่บ้านเนี่ย พอแก่อย่างนี้เราก็เก็บไป ตากนะกับเก็บหอมไปตาก แถมใบของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะไปประกอบอาหารได้ด้วย เห็นไหม มันได้ประโยชน์หลายอย่าง และทำให้เรา รักนิสัยของการปลูกผักรักนิสัยของการกินอาหารที่ปลอดสาร แล้วยังรักตัวเองด้วยนะทำให้สุขภาพตัวเองดีด้วย ลองดูอะไรก็มีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันนะฮะ เช้านี้สลับมุมกาแฟนะจิบกาแฟแล้วก็พามาชมกัน ปลูกหอมแดงใส่ตะกร้าใส่ เอ่อ หรือว่า ใส่กระถางอะไรอย่างเงี้ยนะใส่กล่องลังโฟมอะไรอย่างเงี้ย นะ ประโยชน์ดีๆนะ อ่ะครับผมสำหรับ คลิปนี้อะไรก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตินัย Channel สวัสดีครับ